นี่ก็เป็นผืนนาที่เราย่ำปั่นนาไว้แล้วนะครับ กับอุปกรณ์ที่เราจะใส่ไปในนาที่เป็นเครื่องมือในการทำนานะครับ โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี บางท่านก็อาจจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรที่เราเตรียมมาใส่นาในครั้งนี้นะครับ กับหัวข้อที่เราตั้งไว้ว่าทำนาภาษาอะไร ไม่เห็นต้องใส่ปุ๋ยเคมี ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเราตามมาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่เราก็เข็นเข้าไปในพื้นที่ของเราที่เราจะทำนานะครับ ก็วางไว้ปึ๊บนี่ เสร็จปั๊บเราก็เทออก เตรียมเทออก นี่ไงมันก็คือน้ำหมักชีวภาพนี่เองสรรพสิ่งนะครับไปแล้วไปใส่นากันเลยดีกว่า พอเราได้มาเทปุ๊บแล้วก็จับลาดเทไปให้ทั่วเลยนะครับ เดิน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 ไปให้ทั่ว แต่ถ้าเกิดเราสูบน้ำเข้านาเราก็ใช้ตอนที่เราสูบน้ำวิทน้ำเข้าก็ได้นะครับ อัตราที่เราใช้ก็คือว่า 20 ลิตรต่อ 1 ไร่ ที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วจะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ